แม่พ่อและลูกที่ประเสริฐ มีสุภาษิตกล่าวว่าบุคคลจำต้องสละทรัพย์เพื่อรักษาอวัยวะ และสละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิต อวัยวะทดแทนไม่ได้ หากจำเป็นต้องสละทรัพย์เพื่อรักษาอวัยวะ แม้มากก็ต้องยอม แต่ชีวิตสำคัญกว่าอวัยวะ เพราะชีวิตคือทั้งหมดของอวัยวะ หากจำต้องสละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิตก็ต้องยอม จะเห็นว่าอวัยวะและชีวิตมีค่าประมาณด้วยทรัพย์ไม่ได้
Waiting for pairing.
อวัยวะและชีวิตนั้นได้มาจากไหน ถ้าไม่ได้พ่อแม่ ปากของเราเอาไว้พูดเอาไว้กิน ได้มาจากไหนถ้าไม่ใช่แม่พ่อ ตาของเราหูจมูกศีรษะ แขนขาและชีวิตได้มาจากไหนถ้าไม่ใช่แม่พ่อ แม่พ่อจึงได้ชื่อว่าเป็นผู้ให้ทุกอย่างแก่บุตร แต่แม่พ่อที่ประเสริฐกว่านี้ ท่านให้ชีวิตแล้ว ยังให้หนทางสวรรค์และพระนิพพานแก่บุตร ด้วยการชักนำให้บุตรมาทำทาน รักษาศีลและเจริญภาวนา ปลูกฝังสัมมาทิฏฐิคือความเข้าใจถูกในเรื่องโลกและชีวิตแก่บุตรตั้งแต่เยาว์วัย บุตรคนใดได้แม่พ่อเช่นนี้จึงได้ชื่อว่าเป็นผู้สั่งสมบุญไว้ดีแล้วในกาลก่อน แม้บุตรจะทำการตอบแทนพระคุณท่านด้วยการสถาปนาท่านไว้ในตำแหน่งพระเจ้าจักรพรรดิก็ยังไม่ชื่อว่าตอบแทนคุณท่าน เพราะแม่พ่อและลูกอยู่ร่วมกันก็ไม่เกินหนึ่งร้อยปี ก็แยกย้ายกันไปตามกำลังบุญบาปของตน บุตรคนใดชักชวนแม่พ่อผู้ยังไม่มีศรัทธาให้มีศรัทธาให้ทำทานรักษาศีลและเจริญสมาธิภาวนาจึงได้ชื่อว่าตอบแทนคุณแล้วแก่ท่าน เหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อตรัสรู้แล้วเสด็จไปโปรดเทพบุตรพุทธมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์จนท่านได้บรรลุธรรมเป็นโสดาบัน บุคคล ปิดประตูอบายเป็นตัวอย่างของการตอบแทนบุญคุณบิดามารดาอันสูงสุด ในวันนี้วันแม่พ่อคุณแม่พ่อได้พาลูกหรือลูกได้พาแม่พ่อมาบำเพ็ญทานกุศลหรืออุทิศส่วนกุศลให้ท่าน จึงได้ชื่อว่าได้ทำกิจที่ทำควรแล้ว เป็นบรรดาบิดาและบุตรผู้ประเสริฐ เป็นแบบอย่างอันดีงามแก่อนุชน ที่จะตามมาในภายหลัง